ครับ สวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะครับ กับการเขียนวงรีด้วยคำสั่ง ellipe นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการเขียน รูป นะครับ sink นะครับ หรืออ่าง ล้างมือนะครับ คือรูปนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีไฟล์นะครับ ไฟล์ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ซึ่ง จะอยู่ใน นะครับ ในไฟล์ที่บีบไว้นะครับ เมื่อจะใช้งานก็ดับเบิลคลิกลงไปนะครับ จะเข้าสู่โปรแกรมของ RAR นะครับ ให้เราถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ extract to นะครับ extract to แยกไปที่นะครับ ถ้าภาษาไทยก็แยกไปที่คลิกเลยครับ ตอบโอเคครับ ปิดโปรแกรมไปก็จะเห็น โฟลเดอร์นะที่เก็บไฟล์ นะครับต่างๆที่ใช้ในการ ประกอบในการ เป็นแบบฝึกหัดนะครับ เขียนนะครับ sink นะครับอยู่ตรงนี้ครับดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย นะครับ ก็จะเป็นรูป sink ที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ให้เราฝึกเขียนเส้น ให้ครบนะครับ ผมจะเขียนเส้น โค้งวงรีเส้นข้างในนี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันไม่เป็นวงรี นะครับเป็นเส้นโค้งวงรีเพราะว่ามันไม่ถึงกันตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งที่ใช้ก็ต้องเป็น ellipe arc นะครับ เราจะเขียนตรงนี้ก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ให้ไปที่ เมนูบาร์ draw นะครับ แล้วไปที่ ellipe แล้วเลือก arc นะครับ arc คลิกนะครับ จากนั้นนะครับนำเมาส์มาคลิกที่ปลายเส้น ด้านซ้ายมือนะครับหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็คลิกปลายเส้นด้านขวาหนึ่งครั้งคลิกครับ จากนั้นมาคลิกที่ตรงกลางนะครับ ของ วาล์วน้ำตรงนี้นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมคลิกเลย แล้วก็มาคลิกอีกด้านหนึ่งของวาล์วน้ำนะครับ คลิกเลย จากนั้นนะครับจะเห็นว่าเราตวัดเมาส์ไปนะครับ จะมีเส้น อาร์คนะครับตามมานะครับ เราก็คลิกมาคลิกที่ตำแหน่งจุดที่ 3 ที่เดิมนะครับ เราคลิกเราก็จะได้รูป เส้นโค้งวงรีขึ้นมานะครับ ต่อไปเราจะมาทำ ขอบอ่างนะครับ ขอบอ่างเส้นสีดำนะเส้นสีดำก่อนก็ได้นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลย อันนี้เป็นวงรีแล้วนะครับ วงรีเต็มเต็มแล้วเราก็ไปที่ draw ไปที่ ellipe ไปที่นี่นะครับ Axis End นะครับ จากนั้นนะครับเรา คลิกตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ ผมจะคลิกตรงนี้นะครับ หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะให้มันอยู่บริเวณไหนนะครับผมคลิกตรงนี้แล้วก็มาเลื่อนกด F8 นะครับ ขยายนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันเกิด Object Snap Mask นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับนำเมาส์ไปคลิก ขอบด้านนอกนะครับ โดยมองที่บริเวณ ส่วนเว้าของเซรามิกตรงนี้นะสีแดงๆนะครับ ให้มันอยู่ด้านนอกเหมือนในรูปนะครับ อยู่ด้านนอกไกลพอสมควรนะครับ ก็ นะครับพอเลื่อนออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิกครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้วงรี นะครับ ตามนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้ามันแบนไปไม่สวยนะครับ เราก็ สามารถ เขียนใหม่ได้นะครับ ให้มัน ออกแนวกลมๆนิดนึงนะครับเราก็ไป ที่เดิมครับ ไปที่ ellipe นะครับ ไปที่ Axis End นะครับ เราก็ให้มันอยู่ห่างๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มันชิดอย่างนี้นะครับ จะได้ดูไม่ป้านไม่แบนมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ เส้นข้างนอกนะครับ ก็ทำเหมือนกันครับ อย่าให้ไกลกันมากนะครับ เป็นขอบอ่างนะครับ คลิกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะไปที่ดอนะครับเส้นข้างนอกนะครับ exit นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลื่อนเมาส์ไปคลิก ระวังตรง snap อย่าให้มันขึ้นมานะครับ แล้วก็ขยายให้มันใหญ่ๆนะครับมันจะได้ไม่ขึ้นมานะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อย่าให้มัน แค่ไหนเราก็เลื่อนได้นะครับ ประมาณนี้ครับก็จะได้แล้วครับ โอเคนะครับ ก็จะได้อ่าง นะหรือ sink นะครับ ส่วน ข้อถัดไปนะครับก็จะเป็นเดี๋ยวมาเจอกันครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของ flush นะครับ หรือโถชักโครกนะครับ ว่าสร้างกันยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปฝึกกันดูนะครับสำหรับ sink นะครับอ่างล้างมือ